มาดูบรรยากาศนะคะเด็กน้อยนักเรียน เรียนครึ่งวันนะคะวันนี้วันเสาร์เรียนครึ่งวันค่ะ รอดูน้องจีนนะคะมาอย่างน้อน้องจีน บ้านอยู่ติดกับโรงเรียนเลยนะคะ น้องจีนมาอย่างน้อ เนี่ยค่ะใครกำลังเดินมาไม่รู้ แอดมินน้อยนะคะแอดมินน้อย
เหนื่อย
น้องจีนสวัสดีค่ะได้อะไรมาเนาะสวัสดีค่ะ
ต้มเส้น
ฮะ
ไอ้ต้ม
ได้อะไรยืนก่อนยืนก่อนได้อะไร
ได้ต้มเส้นมา
ต้มเส้น
อ่ะ โอ้โห
อันนี้มารับลูกหลานนะคะบรรยากาศนะน้องจีนได้ต้มเส้นขอดูอีกก่อนค่ะ คุณครูเอาให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้มเส้นแซ่บปะ กินยังกินข้าวเที่ยงยัง
แซ่บ กินแล้วค่ะ
กินแล้วแล้วก็ห่อด้วย
อ่ะ
ทำไมห่อคะ
หอมมากิน
ห่อมาให้ใครกิน
หายตา
ให้ตา ห่อให้ตา
ไปให้
ไปเลยค่ะ
อืม
จีน
ซื้อเองอะไรก็ว่า
ไปดูมีของฝากด้วยค่ะ อยู่ในตะกร้ารถ มาดูน้องจีนได้ของฝากไหนไหนมาดูหน่อยค่ะ
สตรอเบอรี่
ของฝากนะคะของฝาก ไหนไหนดูหน่อยสตรอเบอรี่ ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้คือยาย ยายขอกินแล้วนะคะสามลูกนะคะ สามหน่วยเนาะยายกินแล้วสามหน่วย ของโปรดเพิ่นนะคะ เอาไปล้างก่อนค่ะเอาไปล้างก่อน เอาไปล้างก่อน บางส่วนก็รอตายายมารับนะคะ บ้านติดโรงเรียนเลยค่ะ อันนี้คือต้นกระท้อนนะคะของเพื่อนบ้านนะคะต้นใหญ่มากเลยนะคะ กระท้อนเปรี้ยวค่ะตัวนี้ได้ร่มเงามากเลย อาศัยร่มเงาบ้านคนอื่นด้วยค่ะเพื่อนบ้าน แม่น อร่อยไหมคะน้องจีน
เปรี้ยวค่ะ
<laughs> เปรี้ยวหวานตานะคะหวานตา ตามขนาดมันนั่นแหละมันลูกน้อยเนาะ เศร้าหาบาทเนาะ
เปรี้ยวแต่อร่อยนะคะ
เปรี้ยวแต่อร่อยอยู่เนาะกินไปก่อนกินไปก่อนรอบหน้าค่อยกินลูกโตกว่านี้เนาะ
เข้ามาเลยคือแต่ยาง
เราจอดรถไว้นั่นเด้